What's up นะครับ guys นะครับ Hey what's up นะครับ Hey what's up Hey what's up
Hey, what's up?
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 Hey what's up Hello from Indonesia. Alright, hey what's up?
Hey, what's up?
Hey what's up?
Hey, what's up?
Hey what's up?
Hey, what's up?
Hey what's up? <coughs> เสียงผมแหบเหรอ
อืม
ตอนเนี้ยนะ
ไม่ค่อย โอ้
เสียงแหบเขาบอกเสียงแหบ
ตื่นแล้วคึกเลยนะ
จริงไหมเนี่ยเสียงแหบเหรอ แย่ละ ภูมิแพ้หรือเปล่าหรือว่าวันนี้ซ้อม พี่แหบปะไหนนะพี่ลองพูดดิ
ที่บอกว่ารักไม่ได
ไม่แห้บนะ ทำไมผมแหบอ่ะ พี่ไปซื้อไว้ไงมะ
เฮ้ย
จะไปซื้อน้ำผึ้งผสมมะนาว แฟนคลับบอกให้ซื้อ ผมก็เลยกำลังจะไป อ๋อเสียงขึ้นจมูกใช่ครับผมเป็นภูมิแพ้ไง ใช่ผมเป็นภูมิแพ้ ใช่ครับ พี่คิดดูถ้าแบบผมเสียงหายแล้วแบบพรุ่งนี้ไปทัวร์
ต้องฉีดยา
ที่จะชาเหรอ
ฉีดยาตรงตูดอ่ะ เอ้ยจริงๆ
จริงปะเนี่ย
กูเคยเหมือนตอนนั้นกูมีแบบรับอีเวนต์ไว้ร้องเพลงอ่ะ
อ่า
แล้วอีกวันหนึ่งกูหวัดลงคออะแล้วแบบเสียงแหบแบบแอะแอะอย่างนี้เลยอ่ะ
อ่า
แล้วกูต้องแบบแล้วรับงานไปแล้วอ่ะ
อ่า
กูก็เลยต้องไปคลินิกแล้วไปฉีดยาตรงตูด
แล้วหายเหรอ
มันก็ดีขึ้นเนี่ยแต่ก็แต่ก็ดันทุลังไปอ่ะ
ก็ลำบาก
เออแต่ก็ผ่านแต่ก็ได้ แต่ก็คือแบบเสียงก็กลับมานิดนึงอ่ะแต่ก็ยังมีแหบแบบเวลาขึ้นสูงก็จะแบบ
อ่า
หายไปเลย
เสียงหลบ
You call me baby I'm not the only one
ก็อย่าลืมนะครับวันนี้นะครับพี่ตีเนอร์ อี พี สิบนะครับ
ใช่ครับ
Yes sir นะครับ
สวัสดีครับทุกคน ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าจะทำอย่างนี้
สวัสดีครับทุกคนนะครับผม alright นะครับ
You don't know, babe,
ดึกแล้วนะครับผมทำไมยังไม่นอนกันนะ ครับ
when you hold me
อะไรนะ ใช่เราดูกันดูแต่เจ
very day, hey, you don't know, babe,
เฮ้ยแป๊บๆก็ที่เก้าสิบเก้าแล้วนะ
and you are me.
ที่เก้าสิบเจ็ดแล้ว เอ้ยเอาดีที่เก้าสิบหกที่เก้าสิบห้าแล้ว Damn it นี่เก้าสิบสี่เอาดีเฮ้ยนี่มาดึกอะเนี่ย
In the morning, you know,
ขี้
I just wanna see, I just wanna see how beautiful you are. Then know that I see it. I know you a star.
เจ็ดสิบแล้วเนี่ยอุ๊ย
Where you go, I follow. No matter how far. That night is a movie. I know you a star.
ขึ้นไงนะขึ้นไงนะ
You don't know, babe.
You don't know, baby,
Yeah.
when you hold me
You hold me.
and kiss me slowly, the sweetest thing.
Ooh.
Late night,
Yeah.
and it had my way,
Yeah.
and knowing as you are.
There's a guy in the morning.
พี่ร้องเอ้ยพี่ร้องเพลงใช่ครับ
ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันจะรู้ถึงหัวใจ
แล้วอะไรอ่ะ
ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ
ฉันเหมือนอะไรฉันเหมือน
ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันจะรู้ถึงห
ใครัอ่ะใครส่งอ่ะเมื่อกี้
วใจ
อย่าบอกนะป้าติ๋มอ่ะ
ไม่ใช่
ใครอ่ะ
ตื่นนอนแล้วมั้ง
โอเคครับป้าติ๋ม อ่ะให้ผมเดาไหม not the best
ใช่ไหม
not the best ไม่แบบคนส่งเมื่อกี้
ใช่
ใช่ป่ะ
เนกาโบส
ในกระบอกโปรโกโซ
จะไปสาวโกโก้ เออเขาบอกเหมือนอารมณ์เหมือนติดลมจากการซ้อม
เออจริงคือวันนี้ใช่ไหมครับผมไปซ้อมกันมาแล้วแบบ
ติดลมมาก
พอพอแบบเจ้าของห้องซ้อมเขาเปิดประตูบอกว่าเออแบบเก็บของได้แล้วเวลาหมดแล้วคือแบบอารมณ์ค้างจัดอะ
อืม อืมกำลังมันเลยนะ
เออ
วันที่สองมีใครมาบ้างครับ
แบบแบบที่ยี่สิบสามแล้วนะ
เออ
หรือว่าอ๋อรู้แล้วทำไมขึ้นเร็วมันเที่ยงคืนแล้วเริ่มวันใหม่ไม่มีใครไลฟ์ตอนนี้หรอก
เพราะไม่มีใคร เออใช่มีมึงอ่ะ
อืม เฮ้ยมันชื่อเพลงว่าอะไร Best Part แค่เมื่อกี้ ที่เราร้องกัน Best Part ใช่ไหม
ใช่ ก็คนไหนที่ไม่ได้ไปวันที่ยี่สิบสองนี้นะครับ ก็ไปเจอ ทารากับพี่บอมได้วันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนะครับที่สยามพารากอนนะครับผม
ใช่ยังเจอกันได้อยู่นะครับผม แต่ถ้าคอนหน้านะครับ ถ้าเราได้มีโอกาสเจอกันก็จะ
ใช่
แน่นอนครับ วันที่ยี่สิบสองผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ใช่ครับเป็นดนตรีสดนะครับวันที่ยี่สิบสอง
คุ้มค่าแน่นอนครับ
คุ้มค่าแน่นอนครับ
จำเอาไว้ในใจบ้างก็พอได้แล้ว
เชียงใหญ่เฟสรอพวกนายอยู่
เฮ้ย ขอบคุณครับ
ใช่ไหมพิกกี้
พี่ดู ดู
อืม อู้เมา
โอ้โห
โอ้ขวัญไอ้ขวัญมาพี่
อันเอ็นของมาพี่
ใช่ฟรีฟรีโตไวมาก
แต่หมาหมาที่แบบว่าเขาเรียกว่าโดนอุ้มและเก่งสุดคือมิ
มีเออใช่ใช่
มันจะเก่งแบบ
เห็นตอนเช้าว่าที่ผมเอาลงจากเนี่ยคือแบบมันแบบเนี้ย
เออ มันเก่งขาแบบเหมือนเหมือนตั้งตั้งลีดอะเป็นลีดอะดู
อืม
สามสี่ ดูครับดู มันเก่งแบบเนี้ย
อาจจะกัดกันไหมจะกัดกันไหมมามาสู้กันมาสู้กัน สู้กันไหม เออสู้กัน สู้กัน
ดูดิ มันเก่งแขนตลอดเลยอะไอ้เนี้ย ดูพุงดิ อ้วนมากนี้
อยากฟังลูฟี่ร้องเพลง โอเคนะครับก็ฝากนะครับ Fly นะครับ
ครับผมฝาก Fly ด้วยนะครับ
เพิ่งที่เพิ่งปล่อยไปประมาณสี่วันที่แล้วนะครับ Fly นะครับผม ฝากด้วยครับ Fly นะครับ และตอนนี้ Fly เข้า T-pop เรียบร้อยแล้ว ครับไหม ตอนนี้ Fly เข้า T-pop เรียบร้อยนะครับก็ฝากไป วี โอ ที อี ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ทำไมลูก นอนดีๆเลย
ดูลิ้นมันนี่
วาย ทูเค
ทุกคนดูดูดูลิ้นมัน
ป่ะ ดูว าย ทู เค ป่ะครับทุกคน นี่พิกกี้ วาย ทู เค นี่อันเนี้ย ว าย ทู เค เก่งมาก
อย่าเหยียบนะ อุ๊ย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 
เฮ้ย อย่าเหยียบขี้เอ้ย
อ้า โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยครับ มีอย่า มี
ของใครอ่ะ
ของมี เรียบร้อย
เดี๋ยวเจอกันนะครับผม วันที่ยี่สิบสอง
จะเจอกันครับยี่สิบสอง เดี๋ยวมันกลายเป็นสองตอนอะ เฮ้ย
ดู
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นเคยเล่นบวกเลยวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> มั่วนี่หว่า
ไม่ไม่หลบหลบ
เล่นอะไรวะ
เคยเล่นตบไปชาร์จปะ
เคย
ตอนเด็กๆฮะ
เออ
ตีไฟเนอร์ตบแปะชาร์จ
ไฟเตอร์ เฮ้ยลืมลืมใหม่ติดไฟเตอร์
ตบแปะชาร์จตบแปะชาร์จตบแปะตุ้มเฮ้ยอันนี้คืออะไร
ชาร์จ ชาร์จ ปัง เสมอ
เสมอโอเคมา
เออ
เออเออตบแปะชาร์จตบแปะตุ้ม
ชาร์จ เฮ้ยมันต้องใช้กี่สามครั้งดิ
ชาร์จสามครั้งมา
ติดไฟเตอร์
ตบแปะชาร์จตบแปะชาร์จตบแปะกันเฮ้ยแปะชาร์จตบแปะปุ้งเฮ้ย
ไปชาร์จแปดตุ้มเฮ้ย เฮีย
มา ตีไปเตอร์ต้องแปดชาต้องแปดชาต้องแปดปุ้มเฮ้ย ตีไปเตอร์ต้องแปดชาต้องแปดชาต้องแปดกันต้องแปดชาต้องแปดปุ้มเฮ้ย
ไอ้เหี้ย เสมอกูแล้วนะ
มามามาอีกต้องไอ้นี่
ตีไปเตอร์
ต้องแปดชาต้องแปดชาต้องแปดปุ้ม
ทำไมทำไมวะ
ผมก็แบบ มา ต้องหาผู้ชนะ
อ่ะ
มีไปเตอร์ต้องแปดชาต้องแปดชาต้องแปดกันต้องแปดชาต้องแปดปุ้มนี่อันนี้มาต่อต้องแปดชาต้องแปดปุ้ม
อันนี้
ต้องแปดชาต้องแปดปุ้มนี่
บูมเฮียมึงบูมแต่มึงอย่างเงี้ย ไม่ได้ดิ
แปดเลิก
มาเล่นตบแปะชาร์จอะไร
เออ เขาบอกว่า สมองลิงก์กันแบบพันเปอร์เซ็นต์ อะไรอ่ะ Diamond Sani and Wave Greeting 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 from Indonesia.
Yes sir.
Alright, yes sir.
Hello Indonesia.
น้องต้าน้อง
My name is Yellow.
My name is Tartwood.
Yeah. I come from Thailand.
I come from um U K.
Yes sir. เออพ่อผมเป็นลูกครึ่ง
อ๋อพ่อเป็น ยู เค เหรอ
พ่อเป็น ยู เค
United Kingdom.
United Chico ไม่ใช่ ผมเป็นลูกครึ่ง เออพ่อผมเป็น เออเป็นแขก
แม่อะ
ลูกค้า
ลูกอะ
เป็นเจ้าของร้าน
อะไรอะ
พ่อผมเป็นฝรั่ง
แล้วแม่อะ
มังคุด
แล้วลูกอะ
กล้วย
สรุปยี่สิบสองรวมผมที่บ้านพี่โอม
อืม ได้
So say hi to Brazil. Hey, what's up, Neymar Junior
Yeah,
My name is
นี่บราซิลเหรอ
Brazil.
บราซิลดูพี่ตีเนยด้วยเหรอ
Hello, my name is um Anthony
Yeah.
from
I
Manchester United.
I like Neymar.
Oh, you like Neymar?
ใช่
Uh, uh do you know uh Ronaldinho?
Yeah yeah โรนัลดินโญ่เออ
Ronaldinho.
เดาะบอลข้ามหัว
Yeah.
อืม
Um yeah, so um see you see you guys.
Listen up ฮะ
All right.